Hollyland Pyro 5 เขามีพี่คนโตอย่าง Pyro 7 ที่มีสเปคคล้ายกันมากๆ แบบนี้แล้วแตกต่างกันยังไง เลือกตัวไหนดี เลือกไม่ยากเลยค่ะ จุดเด่นที่มีแค่เฉพาะ Pyro 7 ก็คือเขาเนี่ยรองรับ 4K 30 frame rate แล้วก็ยังมี Quick Monitoring Switch เป็นปุ่มลัดทำงานได้ไวขึ้น จุดเด่นที่มีแค่เฉพาะ Pyro 5 ก็คือเขาเนี่ยมี Wide Camera Control แล้วก็ Set up เสาติดตั้งได้ง่ายเพียงแค่กดแล้วก็ดึงขึ้น ขนาดหน้าจอของ Pyro 7 เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 7 นิ้ว Pyro 5 จะมีขนาดอยู่ที่ 5 นิ้ว Interface Input Output ของ Pyro 7 เนี่ยเขาจะมี HDMI แล้วก็ SDI แถม HDMI และ SDI ยังเป็น Loop Out ด้วย ส่วน Pyro 5 จะมี HDMI แล้วก็ SDI และ Loop Out จะมีแค่ HDMI เท่านั้น เจ้า Pyro 7 เขาจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 570 กรัม วัสดุก็จะเป็นแบบแมกนีเซียมอลูมิเนียม ส่วนตัว Pyro 5 เขาจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 410 กรัม วัสดุเป็นแบบ TPE Power Supply ตัว Pyro 7 จะรองรับ V-mount G-mount แล้วก็ DC Power แล้วก็ NPF แบตเตอรี่ ส่วน Pyro 5 จะรองรับ DC Power แล้วก็ NPF แบตเตอรี่ ส่วนสเปคอื่นๆ ทั้ง 2 ตัวนี้มีเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ ถ้าใครถูกใจตัวไหนเนี่ยก็ไปเลือกเอาได้ตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ